ดีพ่อแม่น้องทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมในรายการ DOG WB นั่นเองนะมันผมเคยซิม มันความใน map อะไรวะ map Skyblock นั่นเองนะครับก็กูจะนึกชื่อได้ก็เล่นใช้เวลาไป5 ปีนะครับ โอเคแล้วผมก็ มาตามล่าหาเพชรนะครับ เพื่อไปทำของเพชรนั่นเองนะครับ ไม่ตกนะโอเคไม่ตกครับมีหินกันไว้ เพชรก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับกลับ ผมน่าทำแบบบวกรองเท้าได้แล้วนะ นี่ภารกิจของผมคือไปเกาะอันนู้นนะฮะเกาะนู้นมันก็เกาะนู้นก็ไกลมากนะฮะผมยังไม่อยากไปตอนนี้นะครับ เกาะที่ผมอยากไปก็คือเกาะนี้ เกาะอะไรเกาะเมียกินหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับ อู้เกือบตกไปได้แม่น้องชาย เมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้ตกไปตาย เห็นเต็มสองตา เสียงซอมบี้เขาก็มานะครับ มันมีขวานซะด้วยเดี๋ยวขอใช้มือขุดนะครับ ผมนี่อึ้งไปเลย ผมกลับบ้านแป๊บ เดี๋ยว น่าทำฟาร์มได้นะฮะ ทำฟาร์มได้แล้วแหละผมสร้างขึ้นมาให้มันพร้อมทำฟาร์มได้นะครับ มาเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ผมปั๊มของได้นี่หว่า อันนี้มันจะไม่มีขอบเขตอะไรทั้งนั้นนะครับผมจะเล่นแบบเกรียนๆนะครับว่าผมสร้างขึ้นมาเอง ต้องการเหล็กแบบโคตรเยอะเลยนะครับ ตามแท่งแล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็นุ่นไงนางไงนะครับ เดี๋ยวคุณคอยดูนะครับ ส่วนใครที่เป็นเพื่อนๆผมนะฮะที่มากดติดตามผมก็คอยดูนะครับว่าปั๊มของยังไงผมปั๊มให้ดูนั่นเองนะครับ โอเคใครอยากรู้ดูได้เลยผมจะปั๊มให้ดู เหล็กผมพอสักประมาณ หนึ่งไหมเนี่ยผมต้องการสัก เหล็ก3บล็อกนะฮะ โอเคเหล็ก3บล็อก ลงไปสิ โอเคตรงนี้ครับ โอเคเหล็กก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมบอกแล้วผมเอาเหล็กไว้เยอะกว่าแร่ใดๆนะครับ แล้วก็ขุดถ่านไปเผาเหล็กนะฮะ โอเคครับกลับไปกลับได้โรยนี่ ปึ๊บ ปึ๊บแปะ โอเคก็มีเครื่องยิงนะ โอ้โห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  เครื่องดนตรีไม่เอาไม่ทำ กดไปที่นี้สิ ใส่ถ่านลงไปครับ แล้วก็ใส่เหล็กแค่นี้น่าจะพอ โอเคครับผมขอไปทำอะไรเรื่อยเปื่อยก่อน อะไรเอเซมโบวิงการเดียนเรียเซมโบ เดี๋ยวขอหาของอื่นครับ อย่างเช่นดาบ ดาบไดมอนด์ เพื่อไปตีกับพวกมัน แล้วผมขอสร้างกางเกงได้ไหม ได้โอเคก็ได้กางเกงมาแล้ว ผมยังไม่อยากไปอะไรตอนนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ขวานหินก็พอ ปึ๊บ ออกมาสิ ออกมา เอเซมบอ เฮ้ย วิงการเดียนเลเซมบอ ผมไม่ตีมันมันมาแล้ว ใช่ มันไม่มาครับ ท่านก็เป็นสิ่งมีชีวิตมันกับนาย โอ้ยเนาะ อุ้ยจิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วนี่อันตราย โอ้ผมไม่ได้เตรียมท็อตมาด้วยชิบหาย อุ้ยผมไม่ได้เตรียมท็อตมา ก็น่าจะอดไว้ก่อนนะครับ แล้วขุดของกลับคืน ไปวิ่ง เหล็กเผาเสร็จหมดยังเนี่ย โอ้โห หิวตอนนี้อยากกินอะไรมากเลยเนี่ย ตอนนี้ผมใกล้ตายแล้ว นะครับ นี่ไง ม็อบพวกมันพวก หมูหมากระไก่น่าจะเกิดนะฮะถ้าผมใช้บล็อกหญ้าพวกนี้ เมื่อกี้เห็นอะไรตกไปแฟบๆ โอเค นะฮะ อู้ เมื่อกี้เกือบตกครับ เกือบหัวร้อนไปแล้วแม่ระมึง โอเคแค่นี้ก็ไม่น่าจะเกิดนะครับ โอเคครับ เสร็จยังก็เสร็จในระดับหนึ่งฮะ ครับบล็อกเหล็กได้แค่2บล็อก เหลือแค่บล็อกเดียวก็จะทำได้อีรอไปครับรอไป นั่งรอแป๊บ มีตัวอะไรเกิดยังไม่มี2ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่มีอยู่3เหลืออีก3เหลืออีก6เลยนะฮะ อาหารก็แทบจะไม่มีเกิดสักที เกิดสักทีสิครับ คุณแกะน้อยก้อยใจ มึงพอหรอพี่ ทำไมตอนผมไม่ต้องการแม่งไม้กระเจี๊ยชิบหายเลยนะครับ เหลือ105แล้ว6 6เหลือ3ใช่ไหม6เหลือ63ครับ มาสักทีสิมันทำไมมันไม่เกิดสักทีเนี่ย เกิดมาก็ได้กิน สงสัยมันไม่อยากเป็นอาหาร เลือกผมต้องห่างผมต้องไปห่างไกลจากมัน มันถึงเกิด ผมนี่ไกลเลย ส่วนมากผมจะถ้าผมห่างไกลกับมันผมก็ ลืมไปครับประตูนรก นี่ พี่ ไม่เกิดครับ งั้นก็กลับไป งั้นผมก็ใกล้ตายแล้ว ลงไปของไม่หายนะ อันนี้ผมสร้างเองผมอาจจะบินขึ้นมาก็ได้ แปะของไม่ตกอ้าวทำไมมันเกิดข้างบนนี้ล่ะ โอเคก็ safety first ไปเลยนะครับ ผมต้องรออีก3อันใช่ไหมเนี่ย ผมต้องรออีก3อันผมต้องทำได้อีก2อีก2อีก2นี่ครับ ทำได้แล้วนี่ ผมปั๊มของได้แล้ว ครับ ปั๊มเพชรไปเลยไม่ใช่ขนไก่ ไม่ใช่นี้ ปั๊มไปเลยผมมีเวลไหมเนี่ยโอ้มีครับมี โอ้โหจากไดมอนด์ครับ งอน แป๊บ นี่ครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมทำไม่ได้อะ เดี๋ยวกูงอนละกูงงแป๊บ อ๋อ เดี๋ยวขอดูแป๊บ เดี๋ยว ฮะ เฮ้ยมันปั๊มไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอดูก่อน ผมตืบแล้ว เดี๋ยวขอลองปั๊มอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ ถ้าปั๊มไม่ได้คือเขาปรับไม่ให้ปั๊มได้ โอ้ชื่อไดมอนด์ POIK น่านไงปั๊มไม่ได้โอ้ยชิบหายนะครับปั๊มไม่ได้ก็คือจบละปั๊มไม่ได้ไม่ต้องปั๊ม นะครับ ไม่ต้องปั๊มเราจะไม่ใช้วิธีการปั๊มแล้ว ซอมบี้ก็มายืนมองผมทำไม ปั๊มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ที่รู้มีชุดกับเพชรใส่ก็พอใจ นี่รองเท้าเพชรด้วย ไปขุดเพชรเพิ่มนะฮะ ขุดเพชรเพิ่ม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  อู้เพชรเต็มเลย โอเคเลเวลก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก่อนนี้ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากก็มีแค่แร่ที่สำคัญนะครับ เสาร์นี้ น่าจะมีพวก แขกรับเชิญมานะครับ นั่นก็คือเพื่อนผมนั่นเองน่าอาจจะนะอาจแค่อาจจะนะครับอาจจะ ฮึบ หมวก 1 2 3 4 4 5 6โอเคเหลืออีก2อันครับเพชรอีก2เม็ด เพชรอีก2เม็ดก็จะทำ ของดีๆได้แล้วแค่อีก2เม็ดเองนะเพื่อน นายเพิ่งน้อยใจไปสิ เพชรนายอยู่ไหน ฉันต้องการเพชร เดี๋ยวจะบอกผมเพชรหมดแล้ว แต่เพชรไม่น่าหมดครับ แต่เพชรหมดนี่ผมชิบหายนะเนี่ย นี่ อู้เพชรไม่หมดครับ โอ้โหโคตรดีใจไปเลย โอเคฮะ อ๋อลืมไป เดี๋ยวทำไมนี่มันแยกกับเพื่อนเดี๋ยว ฮะ KS คืออะไรอ๋อเพชร อัน นี้เนี่ย KS นะมันไม่รู้นะครับ CHKN ไม่ใช่ โอเค โอเคไปบุกครับลุยตะลุยดันเจียน ผมไม่สนใครว่าจะเป็นผมไม่สนใครว่ามันจะเป็นแชมเปี้ยนอะ ผมได้ทดมาไหมเนี่ย ครับได้อยู่ครับได้อยู่โอเค ไอเตี้ยเจอไอเตี้ยไอเตี้ยมานี่หน่อย ไอเตี้ยไอเตี้ยเตี้ยเตี้ย อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้โห กูจะตายหาแล้วจะตายหาแล้วฮะ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิด เดี๋ยวโอ้โห อันนี้มีคนสร้างให้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะสร้างอะไรแบบนี้ไอ้หัวข่วย ไม่ต้องเกิด